สนับสนุนโครงการหนังพลังบุญเพื่อเป็นธรรมทานและช่วยเหลือผู้ป่วยเอดส์วัดพระบาทน้ำพุกดดอกจัน 494333 โทรออกหรือโอนเงินบริจาคผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ชื่อบัญชีวัดพระบาทน้ำพุเพื่อโครงการหนังพลังบุญเลขที่บัญชี 02017363690 5
ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เป็นโอกาสพิเศษนะที่หลวงพ่อได้มี โอกาสได้พูดเรื่อง ที่กำลังเป็นเรื่องสำคัญ และเป็นเรื่อง อันตรายอย่างยิ่งสำหรับชีวิตของคนทั้งโลกในขณะนี้ หลวงพ่อก็ได้พยายาม ติดตามเรื่องราวของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด ซึ่งก็ทำให้คนทั้งโลกอยู่ในอาการ วิตก หวาดผวา ในประเทศไทยเราเองเนี่ย ตอนแรกเราก็คงจะคิดเหมือนกันว่าคงจะ ไม่มีอะไรมากนัก ก็คงจะไม่รุนแรง แต่ขณะนี้เวลานี้เราก็ เริ่มเข้าใจแล้วเริ่มเห็นแล้วว่า สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราเชื่อนั้นอาจจะ ไม่เป็นความจริง เพราะสิ่งที่หลวงพ่อ เชื่อและเข้าใจก็คือว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ควบคุมได้ยากเพราะว่าเรา ทั้งไม่รู้และไม่เห็นว่าใครเป็นกันบ้าง ในส่วนที่เราเห็นแล้วเรารู้แล้ว เราก็ยังมีโอกาส รักษาและควบคุมกันได้บ้าง เราก็จะเห็นว่ามี คนเสียชีวิตถึงจะไม่มากแต่ก็ทำให้คน ส่วนใหญ่วิตกกังวลกลัว ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หลวงพ่อได้คิดมา ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไร วิกฤตขึ้นมาในโลกมนุษย์ใบนี้ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยหลวงพ่อซื้อหน้ากากอนามัยมา 100,000 ชิ้น จากประเทศจีน ซึ่งตอนนั้นจีนยังไม่ได้เกิด เรื่อง การแพร่ระบาดของไวรัสนี้หลวงพ่อก็ได้นำมาแจก ให้ญาติโยม ที่ไม่มีหน้ากากอนามัยใช้แล้วหลวงพ่อก็สั่งให้ลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นโรงงาน ตัดเย็บเสื้อผ้ากีฬาเนี่ย ได้ช่วยทำ หน้ากากอนามัยให้อีก 500,000 ชิ้น แต่บางทีไอ้ความกลัวหรือความตื่นตระหนกจนมากเกินไปเนี่ย มันทำให้สถานการณ์ก็ยิ่งแย่ลงหรือเลวร้าย มากขึ้นมนุษย์เราจะต้องอยู่รอดแน่นอนมนุษย์เราจะต้องผ่าวิกฤตเหล่านี้ไปได้ แต่การสูญเสียครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของโลกนะ แต่หลวงพ่อก็ยังมีความเชื่อมั่นในใจลึกๆว่า ประเทศไทยเราเนี่ย มีคนเก่งมียาดี ในอย่างที่หลวงพ่อได้ดูแล ผู้ป่วยมามากมายเนี่ยก็เข้าใจว่าประเทศไทยเราเนี่ย มีหมอเก่งๆมียาดีๆ โดยที่สุดแล้วหลวงพ่อก็อยากให้พวกเรา ปฏิบัติต่อกันสัก 2-3 เรื่องนะ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการป้องกันตัวเองให้เต็มที่นะ และพยายามปกป้องคนอื่นด้วย แม้ที่หลวงพ่อทำเนี่ยหลวงพ่อ หา หน้ากากอนามัยมา แจกให้ญาติโยมนั่นคือการปกป้องคนอื่น พอหมดแล้วหลวงพ่อก็ยังแสวงหา มาเพิ่มเติม ด้วยความห่วงใยความปรารถนาดีตรงนี้ที่ภาษาพระเรียกว่าเมตตานี่คือหลักธรรมสูงสุดนะที่หลวงพ่ออยากให้พวกเรามีต่อกัน ดังนั้นเนี่ย เรื่องแรกก็คือเรื่องของการป้องกันตัวเอง ส่วนเรื่องที่สองเนี่ย หลวงพ่ออยากให้พวกเรา ป้องกันตัวเองด้วยกิจกรรมอื่นๆยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการ ล้างมือฆ่าเชื้อโรคด้วย แอลกอฮอล์ด้วยเจลอย่างเงี้ยเป็นต้นให้ทำบ่อยๆญาติโยมทำบ่อยๆเพราะว่าบางทีในมือเราไปสัมผัสกับ สิ่งของต่างๆที่ต้องจับกันอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ย เรามองไม่เห็นละ เชื้อไวรัสเหล่านี้เรามองไม่เห็นเราแต่ว่าเขาติดมาที่มือเนี่ย ซึ่งมันก็สามารถที่จะเข้าไปสู่ร่างกายเราในโอกาสใดโอกาสหนึ่งก็เป็นไปได้นะทานอาหารร่วมกันเนี่ยเราก็ควรจะมีช้อนกลางกินร้อนช้อนกลางนี่เป็นคำที่เราได้ยินกันมาตลอดหลวงพ่อเองก็มีคนเตือนนะ บอกหลวงพ่อป้องกันตัวเองด้วยนะระมัดระวังตัวเองด้วยนะท้ายที่สุดคือข้อที่3เนี่ย หลวงพ่อคิดว่าทุกคนต้องอยู่อย่างมีสตินะหลักธรรมนี่สำคัญที่สุด มีสติความรู้ตัวทั่วพร้อมจะได้เกิดปัญญาอย่าไปตระหนก ตื่นกลัวจนเกินเหตุเกินควร เพราะไอ้นี้มันจะทำให้เกิด มันยิ่งกว่าโรคระบาดอีกญาติโยม ไอ้โรคของความกลัวโรคของความวิตกมันกลายทำให้กลายเป็นคนเครียด บางคนนี่เครียดหนักจนถึงกลายเป็นโรคซึมเศร้าไปเลยก็มีนะ จึงอยากจะฝากพวกเราว่าการมีชีวิตอยู่อย่างมีสติตั้งอยู่ในความไม่ประมาท และพยายามติดตามข้อมูลข่าวสารผ่าน ช่องทางสื่อต่างๆนะท้ายที่สุดนี้หลวงพ่อก็ คาดหวัง ว่าปัญหาทุกอย่างจะจบภายในเร็ววัน แต่ ก็ ขอ ฝากความหวังนี้ไว้กับทุกๆคนด้วย ว่าให้พวกเราช่วยกันช่วยกัน มันเหมือนไฟไหม้นะเราต้องช่วยกันดับนะช่วยกันดับ สองมือสองแขนสองขาของเราเนี่ย ยื่นมาช่วยกัน ยื่นมือออกมาช่วยกัน หลวงพ่อก็เชื่อว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันต้องมี วันจบต้องมีวันยุติลงได้แน่นอน และหลวงพ่อก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทางรัฐบาลด้วยนะเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่ เกิดมาชาติหนึ่งเราเพิ่งจะเจอกันนะแต่หลวงพ่อก็อยู่ในฐานะที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคน ก็ขอให้บุญกุศลที่หลวงพ่อได้บำเพ็ญแล้วจงเป็นอีกหนึ่งพระปัจจัยที่จะเกื้อกูลต่อสถานการณ์ ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ให้ จบลงในเร็ววันโดยเร็วที่สุด ขอเจริญพร
สนับสนุนโครงการหนังพลังบุญเพื่อเป็นธรรมทานและช่วยเหลือผู้ป่วยเอดส์วัดพระบาทน้ำพุกดดอกจัน 494333 โทรออกหรือโอนเงินบริจาคผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ชื่อบัญชีวัดพระบาทน้ำพุเพื่อโครงการหนังพลังบุญเลขที่บัญชี 02017363690 5